สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวน ผ่าบอนสีนะคะ ในส่วนของต้นนี้ชื่อว่า มิ่งมหามงคลนะคะ อันนี้มิ่งมหามงคล หัวก็พร้อมละ แล้วก็มีความพร้อมเป็นแม่เนื่องจากว่านี่ค่ะ แทงหน่อมาแล้วเห็นไหม นะคะ อันนี้ก็จะผ่าทั้งหมดสาม สามต้นนะคะ โอเคก็ไปล้างทำความสะอาดนะ ไปล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวใช้มีด ทำการผ่าเลยนะคะ ผ่าแล้วในส่วนของต้นก็จะเป็นจอมไปนะคะ ความมหัศจรรย์ของบอนสีค่ะ นี่แหละคือความมหัศจรรย์ผ่าได้แล้วก็ ลำต้นเขาก็จะ สร้างภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันในตัวเองเพิ่มขึ้นนะ เพื่อให้ตัวเองมีชีวิต คงอยู่นะคะ ความมหัศจรรย์ ในส่วนของต้นนี้คือชอบเป็นงานส่วนตัวนะคะ ก็เลยมีมีค่อนข้างประมาณ ห้าหก ต้นไซส์นี้นะคะ เพราะว่าชอบสวย ความป้ายสีของเขาค่อนข้างสวย อันนี้คือโดนโดนหนอน ชิเมโจไดไปนะ ก็เลยทำการตัด ตัดใบทิ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวไปล้างแล้วเดี๋ยวเรามาผ่ากันเลยค่ะ ก็ก่อนที่เราจะผ่านะคะ แนะนำเลยว่าใส่ถุงมือไว้นะทุกคน ครั้งแรกที่ดี้ทดลอง ด้วยความที่เพิ่งเข้ามาในวงการ ผ่าแบบมือเปล่าเลยจ้า โอ้โห ไม่ธรรมดาจ้ะ ขยเยอไปทั้งตัวเลยค่ะ ใส่ถุงมือก่อนนะคะ โอเค โอ้โอเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบ ใบมีดคัตเตอร์ก่อนค่ะทุกคน อันนี้คือ คัตเตอร์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะ ก็ แกะออกมาแล้วอย่าลืมฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เพราะว่าการที่เราผ่าเนี่ยมันก็ต้องปลอดเชื้อนะ อีกอย่างคือคัตเตอร์ที่ซื้อมาใหม่ๆเนี่ย ตรงใบมีดเนี่ยจะมีน้ำมัน นะคะ จะมีน้ำมันที่ ที่เขาชโลมมาอยู่นะ ขออนุญาต ค่ะ เช็ดให้แห้ง อีกทีนะ จะได้ปลอดเชื้อนะ โอเค แห้งละ พร้อมละ มา อุ้ย อันนี้ต้นแรกนะคะ ต้นแรกเขามี มีลูกมาแล้วนะ แทงมาแล้วนะ นี่ก็จะ ตรงนี้มันมีเขี้ยวด้วยอ่ะ ทุกคนเห็นปะ เล็กๆอ่ะ เล็กๆมันมีเขี้ยวด้วยอ่ะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตแบบนี้ก่อนละกัน ขอเล็งก่อนนะ ขอเล็งก่อน อืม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  สะกิดนิดนึงละ โอเค เรียบร้อย ได้มาหนึ่งละ ค่อยๆ โอ้ ได้มาหนึ่งละ เห็นไหม เห็นไหมว่าเนี่ยเขามีเขี้ยวอยู่นะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เขามีเขี้ยว เห็นไหม มีเขี้ยวอยู่ โอเค เดี๋ยวก็แยกไว้ก่อนนะ เราจะผ่ารากค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็จะ ผ่าแบบ นี้ไปเลย โหดๆกันไปเลย เอ้ย ตรงนี้เน่าเหมือนกันนะ ก็เหลือ เหลือจอมไว้อะค่ะ เหลือจอมไว้เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เล็งแป๊บนะ เล็งแป๊บนะ เล็งไว้แป๊บหนึ่ง พยายามตัดตรงนี้ออก คือไอ้ไอ้ที่ตัดออกนี่มันมีความเน่าอยู่ด้วยนะ มีความเน่าอยู่นะ เนี่ย เวิร์งเนี่ยเห็นไหม เวิร์งเนี่ยเห็นไหม ที่เราผ่าแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอา ปูนแดงที่ทานหมากอะค่ะ มาป้ายเพื่อสมานแผลเขานะคะ ส่วนหัวนั้นก็นี่ค่ะ ล้างน้ำประมาณห้าน้ำ แล้วก็ทิ้งไว้ให้สะเด็ด แล้วเดี๋ยวจะเอาไปผึ่งอยู่บนกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ให้แห้ง ให้แบบไม่แฉะตัวเอง อืม แล้วเดี๋ยวค่อยนำไปลงเพาะในกระบะค่ะ หลังจากที่เราได้ผ่าเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำตัวชิ้นบอนสีที่เราได้ผ่าหั่นแยกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มาลงอยู่ในกล่อง เพาะนะคะ ซึ่งในกล่องเพาะเนี่ยก็ที่ผสมตัวทรายนะคะ แล้วก็ตัวพีชมอสนะคะ ลงไป แล้วก็เรียงแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะปิดฝาอย่าลืมเขียนนะว่าเขาชื่ออะไรนะคะ ในส่วนตัวนี้คือชื่อมิ่งมงมิ่งมหามงคลนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่สิบนะ แล้วเดี๋ยวดีจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ว่าน้องเอ่องอกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ